ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับยายน้ำผึ้ง family นะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่อาจารย์ด็อกเตอร์ที่ยนันท์ครับผมและคุณพ่อคุณแม่
ท่านอาจารย์ดรชยานันท์นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
FC ทุกคนนะครับผม
ที่มอบ
ที่ มอบหัวอาหารและก็อาหารเม็ดและก็
อาหารเม็ดนะคะก็ มะขามเปียก
มะขามเปียกครับ
20 กิโลนะคะได้รับแล้วนะคะ
20 กิโลนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะเพิ่งไปรับนะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรชยานันท์นะคะ
ครับ ครับผมครับ
ที่เมตตานะคะครอบครัว5เชือกนะคะครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ
ครับแล้ว ครับ ครับได้เริ่ม ให้อาหารเม็ดเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเอาให้กินเลยนะคะ
ครับ
ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ท่านอาจารย์ดรชยานันท์นะคะ ได้รับ2ถุงนะคะ60 กิโลนะคะ ขอบพระคุณที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัว5เชือกนะคะ มะขามเปียก2ถุงนะคะ20 กิโลนะคะค่ะ ก็วันนี้เอาหัวหารให้กินก่อนนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นให้มะขามเปียก
ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะให้มะขามนะคะ เอาใส่คลุกเกลือนะคะ คลุกกับเกลือนะคะมะขามเปียกนะคะ ช้างก็จะกินน้ำดีนะคะ ถ้า คลุกกับเกลือนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ท่านอาจารย์ดรชยานันท์นะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัว5เชือกนะคะ สาวๆ5สาวนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพ่อควานนะคะกำลังเทหัวหารให้กินนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ พระครูบาประกำนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ หาสาวชอบกินหัวหารมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเคยกินนะคะ ก็เคยมีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ซื้อให้ 30-40 กว่าสอบนะคะ ก็กินหมด 2 เดือน 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากระยองใหม่ๆนะคะ พอหาสาวได้เห็นถุงหัวหารนะคะ ก็ ค่ะเจ๊พวงจ้องแล้วนะคะค่ะ
มาละมาสาวละมา กินในร่มลูกชอบตากแดด
เอากินในร่มทางนี้
มุนละมุน มุนตาม
ให้เจ๊พวงก่อนนะคะ ทางพุ่มพวงนะคะอายุ45 ปีนะคะ ตาเขาเสียฝั่ง ขวาเหรอคะตาฝั่งนี้เสียค่ะ
มาเลย
เป็นตาขาวเลยนะคะ เพราะว่า ไม้ไผ่เสียบตาแรงนะคะ เขาก็ เลยได้บอด ตาเสียเลยนะคะ ตั้งแต่ก็ตาดีๆนะคะ เจ๊ชอบกินมากค่ะหัวหาร เคยได้กินแต่ก่อนนะคะ พอเห็นถุงหัวหารก็ รอนะคะ รอ ใช้งวงดูดนะคะ ช้างจะใช้งวงดูดเข้าไปเลยนะคะ เจ๊พวงนะคะ เดี๋ยว ทางจินตลานะคะ เจ๊จินนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ พ่อควานกำลังไปเอามาให้นะคะ ได้กินทุกเชือกนะคะ แบ่งให้ทุกเชือก นะคะ เชือกละ1กะละมังนะคะ ทั้งหมด60กิโลนะคะ2ถุงนะคะมะขามเปียก20กิโลนะคะ
ละมาละมา ทีนี้ก็ได้ลูก
กินตรงนี้ก็ได้
มาเลยครับ
ทางจินตลาอายุ55ปีนะคะ
ครับ โอ้ยมันก็งานเขาทุกรายการเลยเนาะมุทู
เจสายทองนะคะอายุ60ปีค่ะรอ นะคะรอหัวหารอยู่นะคะค่ะเจรอสักแป๊บนะคะ ครอบครัว5เชือกนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ชญานันท์นะคะแล้วก็คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ อ้าว เจจินนอนตรงนี้กลางคืนเจาะหลุมแล้ว <laughs> เจาะดินเพิ่งถมใหม่
ไม่เป็นไร มาแล้วมาดินมันหอมตอนใหม่ มาแล้วมา เดี๋ยว เดี๋ยวมาพูดแป๊บเดียวเอารถไฟมา
เจ๊ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะเดี๋ยวหัวหารหกหมด ทางสายทองนะคะอายุ60ปีค่ะ <laughs> กินเร็วมากค่ะเพราะว่าเคยกินมาแล้วนะคะก็ ชอบกิน เจน้ำผึ้งรอแป๊บนึงนะคะค่ะพ่อควาน <laughs> เอาต้นมะม่วงให้กินไม่ยอมกินนะคะรอหัวหาร เพราะว่าเห็นเจ๊สายทองอยู่ใกล้ๆกินนะคะไม่ยอมกิน นะคะรอหัวหารนะคะเห็นเทหัวหารใส่
มาแล้วมาเพิ่งฮะ Come on come on.
เจน้ำผึ้งนะคะอายุ50 ปีนะคะ กินเร็วจริงๆเลยเจน้ำผึ้ง <laughs> ชอบกินนะคะ
เดี๋ยวว่ามันตับปับปับปับ
ค่ะเอาไปให้น้องปุ๋ยนะคะค่ะเดี๋ยวนะคะให้เจน้ำผึ้งก่อนนะคะ
ยกเลยตัก ตัก ปักไปนู่น
เหลือน้องปุ๋ยนะคะ <laughs> โยกรอใหญ่แล้วนะคะอยู่ติดชายป่า น้องปุ๋ยจะอยู่ไกลเพื่อนนิดนึงนะคะเพราะว่า
ลมมันดีครับ
ลม ค่ะลมนี้ตลอดวันทั้งวันนะคะก็เลยเอามาอยู่ตรงนี้
เอาไว้ที่ต้นมะม่วง สวัสดีครับลูกขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆก่อนน้องปุ๋ย
เสียงครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ชยารันนะคะขอบพระคุณนะคะ
เสียงครับ เสียงดังๆครับผม ขอบคุณมาก
ที่ท่านเมตตาครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง
ขอเซโบครับ thank you
family นะคะ
thank you หลาย
ขอบคุณนะคะค่ะน้องปุ๋ยอายุ28 ปีนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านเมตตานะคะ ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะน้องปุ๋ย ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ชยานันท์นะคะ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะมอบหัวอาหารเม็ดให้นะคะแล้วก็ มะขามเปียก20 กิโลนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ พระครูบาประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ